สวัสดีครับผมช่างหรั่งพระนครนะครับวันนี้กีตาร์เสร็จ1ตัวนะฮะนี่ดูก่อนครับดูก่อนฮะแฟบนี่ฮะเป็นกีตาร์ทรง OM นะฮะไม้หน้าเป็นเยอรมัน spruce นะครับไม้ข้างและไม้หลังเป็นไม้มะฮอกกานีคอมะฮอกกานีลูกบิดเป็นโกโตะสีเงินนะครับตัวนี้มีสลักชื่อของลูกค้าแบบ3มิติสไตล์แบบช่างหรั่งด้วยนะครับตัวนี้พิเศษมากมายเลยครับเพราะว่าเป็นตัวเดียวในโลกนะฮะเนื่องจากลูกค้าท่านนี้เนี่ยเป็นน้องชายด้วยนะฮะสั่งรูปภาพวาดลงไปเลยนะเขากับแฟนสุดสวยที่น่ารักเนี่ยติดไว้ตรงตัวกีตาร์เลยและลายโรเซตเนี่ยเป็นการวาดด้วยมาจากฝีมือของอดีตนยนะพี่น้ำนะฮะช่วยวาดให้กีตาร์ตัวนี้เป็นกีตาร์ตัวเดียวที่พิเศษที่สุดเป็นการวาดลงไม้หน้านะครับและนี่ก็คือน้องชายผมเองนะน้องฤทธานะมาเรียนทำกีตาร์ด้วยกันมีฝีไม้ลายมือในการเล่นกีตาร์ เวลาพี่หรั่งรีวิวไปแล้วเนี่ยคนก็จะขำ
ครับ
โอ้มึงเล่นกีตาร์ไม่เป็นเลยทำเป็นได้ไงวะมึงดีดไปอยู่ 2-3 คอร์ดจะทำกีตาร์เป็นได้อย่างไร
เออ
เคล็ดลับของผมไม่มีอะไรมากฮะหาคนที่เล่นเป็นนะมาช่วยรีวิวอ่ะเอาไปก่อน
ขอบคุณครับผม
เดี๋ยว ฟังเสียง เดี๋ยวจะให้ฟังเสียง เพิ่งเสร็จเมื่อกี้เลยประมาณชั่วโมงหนึ่งเสียงสายอาจจะแหลมนิดนึงเดี๋ยวลองดูกันนะเราฟังเสียงของกีตาร์เลยยังไม่ได้ใส่ภาคไฟฟ้านะแล้วค่อยมาฟังเสียงแบบใส่ภาคไฟฟ้าว่าเป็นอย่างไรเอ้า Picking นิดนึง โอ้โห Silly Fools
เล่นได้นิดหน่อยนะ
กีตาร์ใครก็ทำมาเสียงเพราะ โอ้โห
อุ้ย
ไม่เป็นไรเราเร็วๆสดๆเอาไหมเอ้า
เอาใหม่ไปใช้ปิ๊กดีกว่า
ใช้ปิกได้โอ้โหกีตาร์มันเสียงเพราะอะไรขนาดนี้
โอเค
โอ้โห
ไม่ได้
คือช่างทำเนี่ยหล่อมากด้วยนะ เสียงมันพ่ออะไรขนาดนี้เนี่ยอันนี้ไม่ได้ชมตัวเองนะ แต่แค่ว่าขี้โม้ <laughs> ก็คือเป็นของลูกศิษย์ลูกค้าผมนะโอ้โหตัวนี้เดี๋ยวเรามาฟังเสียงแบบใส่ภาคไฟฟ้าหน่อยนะครับ
โอเค
ภาคไฟฟ้าที่ผมใช้ตอนนี้ของตัวนี้นะรุ่นนี้นะใช้ K&K Sound นะครับเป็นรุ่นที่แบบว่าให้ผู้ชมดูก่อนนะ เป็นรุ่นที่แบบว่า มีปรับ volume ด้วย
ใช่ครับ
ปรับ volume เสียงหนักเบาอ่ะเดี๋ยวผมเสียบสายให้แป๊บหนึ่ง เอา
โอเคมิวก่อนนะ
เสียบยังฮะ
เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้เลยเหรอ
เปิบ
โอเค
มา
เดี๋ยว ลดลงนิดนึง
ลดเสียงหน่อย
มันดังมันบวมไป
โอเค เสียงก็จะประมาณนี้นะฮะนี่กีตาร์ที่เพิ่งเสร็จใหม่ๆเลยนะครับถ้าเกิดลูกค้าเนี่ยนำไปเนี่ยก็เล่นประมาณสัก2 อาทิตย์เปลี่ยนสายนะนี่เราใช้สาย D'Addario สายไม่เคลือบสายธรรมดานะครับเพื่อเล่นภาษากีตาร์เขาเรียกว่า ใส่สายใหม่และดีดแล้วก็เขาเรียกว่า burn กีตาร์คือหมายความว่าเล่นทุกวันเนี่ยเพื่อให้ตัวกีตาร์เนี่ยมันรู้ว่าเป็นตัวกีตาร์นี่เขาเรียกภาษากีตาร์แต่ความเป็นจริงคือแบบนี้ฮะไม้มันเพิ่งทำเสร็จเนี่ยมันยังไม่ได้รับการสั่นสะเทือนมากพอสมควรเราควรจะใส่สายแบบนี้แล้วก็พยายามเล่นทุกวันเพื่อให้สายเนี่ย เพื่อให้ไม้หน้าของกีตาร์เนี่ยมันถูกสั่นสะเทือนไม้ข้างไม้หลังพอมันสั่นสะเทือนไปสักระยะหนึ่งเนี่ยมันก็จะอยู่ตัวนะครับแล้วก็จะทำให้กีตาร์เนี่ยค่อนข้างที่จะพัฒนาไปในทางเสียงที่ดีมากยิ่งขึ้นกีตาร์ custom ไม้แท้ทั้งตัวเนี่ยข้อดีของมันแบบนี้ครับ เสร็จใหม่ๆเสียงอาจจะไม่ได้ดีเท่าที่ควรแต่พอเล่นไปเรื่อยๆผ่านระยะเวลาไป6 เดือน1 ปี2 ปี3 ปี4 ปี5 ปีเสียงมันจะพัฒนาตัวมันเองดีขึ้นเรื่อยๆเหมือนกีตาร์ของน้องริทาทำไปเสร็จไปแล้ว4 ปีตอนแรกๆโอ้โหเสียง
อ่า
สุนัขไม่เห่าเลยแต่พอเล่นไป4
<laughs> ยัง
ปีปรับแต่งซ้ายปรับแต่งขวาทำนู่นทำนี่เมื่อไม้มันเข้าที่เป็นไงเสียงสุดยอดนะครับเช่นเดียวกันนะฮะกีตาร์ all solid มันจะเป็นแบบนี้ คือเสร็จใหม่ๆเสียงมันก็จะดีไม่เท่าที่ควรแต่พอเราเก็บไว้ผ่านการเล่นผ่านการใช้งานสภาพอากาศเปลี่ยนไม้เริ่มแห้งมากยิ่งขึ้นความชื้นหายหมดเสียงมันก็จะดีแบบตัวนี้ขออีกนิดนึง
อืม
โอ้โหเสียงดีมาก และไม้หน้านะครับเป็นไม้หน้าเยอรมัน spruce เนี่ยจะให้ความนุ่มจะให้ความนุ่มถ้าไม้หน้าเป็น Sitka spruce เนี่ยก็จะให้ความแข็งแข็งเหมาะการ strum คอร์ดเช่นเดียวกันถ้าเราเล่น picking เนี่ย fingerstyle แบบเนี้ยไม้หน้าเป็นเยอรมัน spruce เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะให้ความนุ่มๆนะฮะโอเคขอบคุณพี่โอ๊ตที่อนุญาตให้หรั่งพระนครเนี่ยโอ้โหใส่รูปอะไรที่มันเต็มที่เท่าที่แบบคือเขาตามใจเราทำก็ขอบคุณพี่โอ๊ตมากได้มีความสุขในการทำงานที่มันไม่เหมือนใครแล้วผมไม่ค่อยชอบเหมือนใครด้วยช่วงนี้ก็ขอขอบคุณพี่โอ๊ตมากๆนะครับขอให้กีตาร์ตัวนี้จะเป็นพระพรกับพี่โอ๊ตและครอบครัวเล่นอย่างมีความสุขนะครับวันนี้ผมกับน้องนิทาขอบคุณมากลาไปก่อนครับ
สดใสมาก สวัสดีครับ